Senate Podcast รู้ทันทุกข้อกฎหมาย ทุกประเด็นร้อนกับรายการ Law Talk กับสว
สวัสดีครับ ถ้าจะพูดภาพรวม ก็ต้องรู้สถานการณ์ของ ผู้สูงอายุในปัจจุบันว่า เราเผชิญอยู่กับสถานการณ์ที่ ไทยและทั่วโลกเนี่ยเผชิญอยู่อย่างไร ก่อนอื่นต้องขออนุญาตให้ ทราบคำจำกัดความของคำว่าผู้สูงอายุ ซึ่งองค์การสหประชาชาติและก็องค์การอนามัยโลกเนี่ย เขาให้คำจำกัดความเอาไว้นะครับตรงกันว่า คือหมายถึง สังคมหรือประเทศที่มี ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรของประเทศ ก็จะเรียกว่าเป็น สังคมสูงวัย อันนี้คือระดับต้น มันจะมีระดับที่สองขึ้นมาคือระดับสังคมสูงวัยแบบสมบูรณ์ ก็คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ของคนที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็ อันสุดท้ายคือภาวะสังคมสูงวัยแบบระดับสุดยอด ภาษาอังกฤษเรียกว่า Super Age Society เนี่ย ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นี้ถามว่าประเทศไทยเนี่ยเผชิญอยู่ในสถานการณ์แบบไหนต้องเรียนว่า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ย สี่สาม สี่สี่ โดยประมาณเนี่ยประเทศไทยเริ่มเข้าสู่สังคมสูงวัยแล้วล่ะ คือมีประชากรอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้ก็ยืนมาแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆผ่านมาจนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ นะเมื่อปีสองปีที่แล้วเนี่ย เราก็เริ่มเผชิญระดับสองละ คือเรามีคนสูงวัยเนี่ยเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย ถึง สองล้านกว่าคน มันก็คือประมาณ สิบแปด กว่าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือปีประมาณ หกสาม หกสี่ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยว่าเมื่อปี หกห้า คือปีนี้เนี่ย ทั้งสำนักงานสถิติแห่งชาติทั้ง กระทรวงสาธารณสุขและองค์การอนามัยโลกเป็นที่รับทราบตรงกันว่าประเทศไทยเข้าสู่ระดับสังคมสูงวัยแบบสมบูรณ์ คือ Complete Age Society เนี่ย ปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย คือมีผู้สูงวัยเนี่ยเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ประมาณแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นิดหน่อยละ เพราะฉะนั้น ถามภาพรวม ของระบบสุขภาพ มันก็ต้องบอกว่า เป็นภาพรวมที่สังคมไทยกำลังเผชิญอยู่กับภาวะ ที่เรา มีผู้สูงอายุเนี่ยที่เรียกว่าอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย ถ้าตัวเลขรวมแล้วนะครับ มันเริ่มแตะ สถิติที่เกิน หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย เป็นปีแรก นะ หกสี่ หกห้า เนี่ยเป็นประวัติศาสตร์หรือว่าเรามีคนสูงอายุเนี่ย เฉลี่ยสถิติแล้วมากกว่าคนอายุน้อย อันนี้คนอายุน้อยเนี่ย องค์การอนามัยโลกสหประชาชาติเขาคิดเฉลี่ยที่ประมาณอายุ สิบห้า ปี เพราะฉะนั้นเรียนท่านผู้ฟังว่า ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเรามีคนสูงอายุสูงวัยเนี่ย มากกว่าคนอายุน้อยนะครับคือมากกว่าคนอายุสิบห้าปีเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ คือเรามีตัวเลขถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้เป็นตัวเลขที่น่ากังวล พอเราบอกว่าน่ากังวลเรามาดูว่าเรากังวลในเรื่องอะไรบ้างที่เกี่ยวกับผู้สูงวัย มันมีอยู่สี่เรื่อง นะครับที่ เมื่อเราจะพัฒนาปรับปรุงอะไรก็แล้วแต่เราคำนึงว่าผู้สูงวัยเนี่ยเผชิญอยู่กับปัญหาอะไร สี่เรื่องใหญ่ๆประกอบด้วยหนึ่งคือด้านสุขภาพ สองคือด้านเศรษฐกิจ สามคือด้านสังคม และสี่คือด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งสี่อย่างนี้ มันเผชิญปัญหา พร้อมๆกัน แล้วก็เป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขร่วมกันบูรณาการกัน บูรณาการในลักษณะไหน ผู้สูงวัยเนี่ยก็มีปัญหาเศรษฐกิจ เพราะว่าบางท่านก็อยู่ในวัยที่เกษียณแล้วบางท่านก็อาจจะไม่มีงานทำบางท่านก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เมื่อความสูงวัยสูงขึ้นเนี่ยปัญหาที่จะตามมาคืออะไรครับ คือภาวะเศรษฐกิจเพราะวัยแรงงานก็จะน้อยลง และวัยแรงงานก็คืออายุก่อน เฉลี่ยก็ถือว่าอายุประมาณยี่สิบบวกลบนะครับจนถึงอายุก่อนหกสิบก่อนเกษียณเนี่ย ก็เป็นวัยทำงานที่สามารถทำงานหาเลี้ยงชีพมีรายได้เป็นคุณค่าทางเศรษฐกิจได้ กลายเป็นว่าวัยแรงงานเนี่ยน้อยลงผู้สูงวัยเนี่ยมากขึ้นเพราะฉะนั้นตัวเลขของวัยแรงงานที่ต้องมาทำงานเลี้ยงครอบครัวคือเลี้ยงตัวเองเลี้ยงลูก และต้องไปทำงานเลี้ยงผู้สูงวัยคือคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายาย พบว่าสัดส่วนตัวเลขอันเนี้ยมันลดน้อยลง เดิมทีเนี่ย วัยแรงงานสี่คนเลี้ยงผู้สูงวัยหนึ่งคน อันนี้กลายเป็นว่าผู้สูงวัยมากขึ้นวัยแรงงานน้อยลง มันลดสัดส่วนลงมาเหลือประมาณสอง สามเหลือสอง บางพื้นที่บางชุมชนบางสังคมอาจจะเหลือหนึ่งด้วยซ้ำไปกลายเป็นว่าวัยแรงงานสองคนมาเลี้ยงผู้สูงวัยหนึ่งคน เพราะฉะนั้น รายได้หรือเศรษฐกิจมันก็ต้องถดถอยลงไปนี่อันนี้คือปัญหาเศรษฐกิจอันนี้พูดสั้นๆรวมๆโดยย่อแล้วก็มีปัญหาสังคม ปัญหาสังคมแล้วก็มีปัญหาที่ทำให้สังคมเนี่ยจะต้อง เยียวยาช่วยเหลือ แล้วก็ช่วยประคับประคองสภาพสังคมชุมชนต่างๆเนี่ย เพื่อเกื้อหนุนให้ผู้สูงวัยเนี่ยสามารถที่จะ มีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณค่าได้อย่างมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ มีคำกล่าวบอกว่าผู้สูงวัยเนี่ยเป็นภาระ ปัจจุบันนี้เราบอกแล้วว่าไม่จริงแล้วนะครับ ผู้สูงวัยเนี่ยไม่ได้เป็นภาระ แต่ผู้สูงวัยตรงกันข้ามกลับเป็นพลังอย่างหนึ่ง เป็น knowledge เป็นภูมิความรู้เป็นทักษะเป็นประสบการณ์ที่สามารถเอามาช่วยเหลือ ดูแลสังคมดูแลเศรษฐกิจ ของชุมชนของประเทศชาติได้ แล้วก็อันสุดท้ายคือเรื่องสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมเอาใกล้ตัวที่สุดคือต้องปรับสภาพสิ่งแวดล้อมที่เกื้อหนุนให้ผู้สูงอายุสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย เน้นคำว่าปลอดภัยเช่น ทางลาดทางชันบันได ที่ห้องน้ำห้องนอน สภาพบ้านเรือนเคหสถานต่างๆที่ทำงานต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับสภาพเพื่อให้ มีความปลอดภัยในการใช้ชีวิตของผู้สูงวัย ย้อนกลับมาอันแรกคือเรื่องสุขภาพ เนื่องจากผมอยู่ในกรรมาธิการสาธารณสุขของวุฒิสภา เราก็ศึกษาและเราก็ให้ความสนใจให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาตลอด ผมเรียนว่าอย่างนี้ครับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเขียนเกี่ยวกับเรื่องมีบทบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงวัยเอาไว้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสองมาตราที่ดูเร็วๆเนี่ย อันแรกคือมาตรา สี่สิบเจ็ด เขียนเอาไว้ สั้นๆบุคคลย่อมมีสิทธิ์ ได้รับบริการสาธารณสุขของรัฐ แล้วก็มาตรา สี่สิบแปด ที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุเลย คือสิทธิของบรรดาในช่วงระหว่างก่อนและหลังคลอดคลอดบุตรย่อมได้รับการคุ้มครองและช่วยเหลือตามที่บทบัญญัติภวรรคสองนะครับ บุคคลซึ่งมีอายุเกินหกสิบปี เกินหกสิบปีนี่คือผู้สูงวัยแล้วนะครับ และไม่มีรายได้เพียงพอแก่การยังชีพและบุคคลผู้ยากไร้ย่อมมีสิทธิได้รับการช่วยเหลือที่เหมาะสมจากรัฐ ตามที่กฎหมายบัญญัตินี่คือมาตรา สี่สิบแปด ที่เกี่ยวกับผู้สูงวัยอีกมาตราหนึ่งคือมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด รัฐพึงให้ความช่วยเหลือเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุ คนพิการผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส ให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ และคุ้มครองป้องกันไม่ให้บุคคลดังกล่าวถูกใช้ความรุนแรงหรือปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม รวมตลอดทั้งให้การบำบัดฟื้นฟูเยียวยาผู้ถูกกระทำการดังกล่าว เพราะฉะนั้นบทบัญญัติสองมาตรานี้จะเห็นได้ว่า เป็นครั้งแรกๆที่เขียนเกี่ยวกับผู้สูงอายุผู้สูงวัยไว้ในรัฐธรรมนูญทีนี้นอกจากในรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยเรามีบทบัญญัติอื่นที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ แล้วก็ถูกใช้มานานแล้ว แต่ตอนท้ายตอนนั้นเขียนตอนนั้นเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าเรากำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยนะ มีตั้งแต่ สองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด ที่สำคัญคือพระราชบัญญัติผู้สูงอายุแห่งชาติ ซึ่งประกาศใช้เมื่อ หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ มาตรา โดยสรุปนะครับคือรัฐต้องคุ้มครองส่งเสริมและสนับสนุนผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่มีสัญชาติไทย ให้ได้รับการดูแลในการ ด้านการแพทย์ สาธารณสุข การศาสนา ข้อมูลข่าวสาร การประกอบอาชีพ การพัฒนาตนเอง การศึกษา การอำนวยความสะดวกความปลอดภัย การช่วยเหลือ จะเห็นได้ว่ามีคำว่า รัฐต้องให้ความช่วยเหลือทางด้านการแพทย์ และการสาธารณสุข กรรมาธิการสาธารณสุขเราก็ให้ความสนใจเรื่องนี้แล้วก็พยายามดูว่า ทั้งในรัฐธรรมนูญ ทั้งในกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ย หน่วยงานราชการต่างๆ หรือภาค ต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย เขามี แนวทางปฏิบัติมีกรอบมีวิธีการหรือมีวางแผนโครงการต่างๆงบประมาณต่างๆบุคลากรต่างๆเนี่ยไว้ รองรับสังคมสูงวัยที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยแล้วและนับวันจะมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอย่างไร มีการศึกษาในหลายรูปแบบทั้งเรื่องของการตั้งกระทู้ ตามกรอบของรัฐธรรมนูญให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องมาตอบคำถาม ทั้งจัดหัวข้อให้มีการประชุมในระดับกรรมาธิการสาธารณสุขแล้วก็เพื่อที่จะให้การ องค์ความรู้ที่จะรวบรวมมาที่จะศึกษาเรื่องนี้หาแนวทางที่จะแก้ไข มีการปฏิรูปเรื่องใดอย่างไรที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุเรื่องสุขภาพ เพราะว่า สุขภาพของผู้สูงอายุเนี่ยเป็นกระจกสะท้อนของระบบสุขภาพของประเทศในภาพรวมนะครับ หลายประเทศเนี่ยเขาให้ความสนใจกับเรื่องนี้แล้วก็ทุ่มเทงบประมาณให้กับ งบประมาณทางด้านสาธารณสุขหรือระบบสุขภาพ มากๆเช่นญี่ปุ่นเป็นต้น มีตัวเลขสูงหลายๆเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นะครับ ประเทศในแถบยุโรปสแกนดิเนเวีย และต่างๆอื่นๆเราก็รวบรวมข้อมูลแล้วก็ ศึกษาเรื่องนี้เป็นรายประเด็นย่อยๆลงไปเพราะมีประเด็นย่อยๆที่เกี่ยวข้องกับระบบสุขภาพของผู้สูงอายุนี้เยอะแยะมากมายครับ อันหนึ่งการดูแลระบบสุขภาพของผู้สูงอายุเนี่ย ที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าเราดูแลในเรื่องของ ที่เรียกว่าภาวะแรกคือภาวะ acute care นะครับภาษาฝรั่งนิดหน่อยใช้คำว่า acute care คือในระยะป่วย อันนี้เราก็ทำได้อย่างดีพอสมควรนะครับอยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจในระดับที่ต่างประเทศเขามาดูงานก็มีเช่นการดำเนินงานของสปสช เรื่องของประกันสังคม เรื่องของระบบสวัสดิการของข้าราชการของกรมบัญชีกลางเป็นต้น แต่สิ่งที่มีปัญหาและเป็น สิ่งที่มันพร่องอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่ เป็นที่น่าพอใจหรือยังไม่เต็มที่ของระบบสุขภาพของผู้สูงอายุของเราคือระยะต่อไปนี่สิครับ ซึ่งขออนุญาตใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า intermediate care ระยะถัดไปคือระยะที่เรียกว่า long term care intermediate care เนี่ย มันเหมือนกับเป็นโซ่ข้อกลาง คือระยะที่ผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลรักษาอยู่เขาเรียกว่า acute care แต่อย่าลืมว่าเตียงของโรงพยาบาลนี้มีจำนวนจำกัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาครัฐ คนไข้อาจจะนอนผู้ป่วยอาจจะนอนอยู่สองวันสามวันสี่วันเนี่ยมีผู้ป่วยใหม่เข้ามาแล้ว ให้ผู้ป่วยเก่ากลับบ้าน แต่คนไข้ผู้ป่วยยังไม่ได้หายสนิทยังไม่ได้หายขาด บางทีสภาพบ้านยังไม่พร้อมนะครับเช่นคนไข้เป็นผ่าตัดได้สามวัน ยังไม่ได้ตัดไหมด้วยซ้ำบางทีนะครับแต่ว่าต้องการเตียงแล้ว กลับบ้านก่อนแล้วอีกครบเจ็ดวันแล้วค่อยมาตัดไหมอะไรต่างๆเป็นต้นคนไข้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตโรคต่างๆอีกเยอะแยะมากมายที่ต้องการ การดูแลต่อเนื่องกึ่งกลางระหว่างการดูแลที่บ้านและการดูแลที่โรงพยาบาล จะบอกว่าคุณจะอยู่โรงพยาบาลต่อก็เหมือนกับเป็นการ ครองเตียงโดยไม่จำเป็น เพราะว่าเตียงเรามีจำกัด แต่ครั้นจะอยู่ที่บ้านที่บ้านบางทีไม่มีคนดูแลนะครับมีเด็กเล็กหรือยิ่งมีผู้สูงอายุมากๆขึ้นไปอีก หรืออยู่บ้านคนเดียว ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นอันนี้เราเรียกว่า intermediate care ซึ่งเมืองไทยเราขาดครับ ขาดอย่างน่ากลัว ขาดอย่างน่ากังวลว่าถ้าเราไม่วางโครงสร้างตรงนี้เอาไว้ให้ดี อีกห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ย ถ้าเราไม่วางโครงสร้างระบบ intermediate care ไว้ให้ดีเนี่ยจะมีปัญหาแน่นอน อันถัดมาคือ long term care อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่ครับ ชื่อบรรศัพท์มันบอกแปลอยู่แล้วครับ long term care คือการดูแลในระยะยาว ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องนี้มาก เป็นภาวะที่เราเรียกว่าอยู่ในภาวะวิกฤตเพราะว่า long term care เนี่ย ต้องอาศัยหลายๆอย่างทั้งบุคลากร ทั้งทรัพย์สินเงินทองทั้งผู้ที่มีความรู้ ทั้งผู้ที่มีความเมตตาช่วยเหลือดูแลทั้งญาติทั้งครอบครัวทั้งชุมชนทั้งสังคม คนไข้อัมพฤกษ์อัมพาต หรือคนที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง คนไข้ที่อยู่ในภาวะติดเตียง แล้วก็ถูกทิ้งให้อยู่โดดเดี่ยวบางครั้งเนี่ยเขาอยู่บ้านคนเดียวนะครับป่วยอยู่คนเดียวที่บ้าน ป่วยเรื้อรัง ลุกไม่ได้ไม่มีใครมาดูแลอาหารการกินอยู่ยาที่จะจัดให้จะพาไปหาหมอตามนัด ยาหมดแล้วจะต้องมีคนไปรับยา ผู้สูงอายุต่างๆเหล่านี้เนี่ยอยู่ในภาวะที่น่าห่วงน่ากังวล คนไข้มะเร็งบางครั้ง หมอนัดไปให้ยาเคมีบำบัดกลับมาบ้าน แล้วก็รออีกเดือนหนึ่งเพื่อจะไปให้เคมีบำบัด รอบต่อไปบางทีเป็นสิบรอบหรือว่าสิบคอร์สเป็นต้นเนี่ย เป็นภาวะ long term care ที่ น่าที่จะต้องมีการปฏิรูปหรือวางระบบตรงนี้ให้ดี ซึ่งขณะนี้ยอมรับเพราะว่ามีหน่วยงานที่เข้ามาช่วย จัดเงินให้จัดคนให้บ้างที่จะดูแลในส่วนของ long term care เช่น สปสช ก็จัดงบประมาณให้ประมาณ ห้าพัน บาท ต่อคน ให้กับชุมชนให้กับท้องถิ่น โรงพยาบาลรพสตต่างๆเป็นต้นที่จะเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแล แล้วก็บางทีก็ให้มีอสมแวะไปเยี่ยมเยียนดูแล แล้วก็จัดบุคลากรให้ที่เรียกว่า caregiver เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดเรื่องของ caregiver ที่ภาษาไทยเราเรียกว่าผู้บริบาลหรือผู้ดูแลผู้สูงอายุนะครับ อันถัดไปคือเรื่องของ palliative care คือดูแลแบบประคับประคอง เช่น อันนี้หนักเลยครับ palliative care คือการดูแลแบบประคับประคอง เช่นผู้ป่วยมะเร็งในระยะสุดท้าย ยิ่งถ้าเป็นผู้สูงอายุนะหนึ่งเป็นผู้สูงอายุ สองเป็นผู้ป่วยติดเตียง สามเป็นผู้ที่อยู่ กันสองคน ตายาย ไม่มีลูกหลานไม่มีใครช่วยดูแล นี่เป็นภาวะวิกฤตที่น่าห่วงน่ากังวลอย่างยิ่ง เราขาด ในส่วนนี้อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเข้ามาวางระบบอีกเหมือนกัน นะครับ นี่คือ สี่ระยะใหญ่ๆที่ ระบบสุขภาพของผู้สูงอายุที่ต้องการการวางระบบนะครับ หนึ่งคือ acute care สองคือ intermediate care สามคือ long term care และสี่คือ palliative care อันสุดท้ายที่ผมจะคุยในรอบนี้ ระบบการดูแลผู้สูงอายุนั้นประกอบด้วยส่วน หรือ fragment ต่างๆที่ดูแลกระจัดกระจายอยู่หลายระบบ อันแรกคือการดูแลในระบบครอบครัว อันที่สองคือการดูแลในระดับชุมชน อันที่สามคือการดูแลในสถานรับดูแลผู้สูงอายุ ถ้าเรียกภาษาง่ายๆก็คือบ้านสงเคราะห์ที่ดูแลเลี้ยงดูผู้สูงอายุ และอันที่สี่คือการดูแลในระดับโรงพยาบาล กรรมาธิการสาธารณสุข เรามุ่งเน้นที่จะ วางระบบสำหรับอนาคต ว่าประเทศไทยเนี่ย เมื่อเข้าสู่สังคมสูงวัยแล้วเนี่ย fragment ไหนหรือส่วนไหนที่ควรจะเข้ามามีส่วนในการดูแลผู้สูงอายุ เต็มระบบ เราพบว่าการดูแลในระดับชุมชนคือความหวัง ในอนาคต ที่จะต้องวางระบบเพื่อให้ชุมชนหรือท้องถิ่นเนี่ย ในการ ดูแลสุขภาพ ทั้งกายและใจของผู้สูงอายุ จะเห็นได้ว่ามีการจัดตั้ง สถานพยาบาลสถานดูแลผู้สูงอายุในระดับเทศบาลในระดับอบจ ในระดับอบต ในหลายพื้นที่ หลายแห่งดูแลได้อย่างดีมาก แล้วก็มีการจัดตั้ง เรียกว่าชมรมผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้สูงอายุในพื้นที่ในชุมชนในท้องถิ่นมาทำกิจกรรมร่วมกัน ช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อดูแลกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในด้านสังคมและสุขภาพ อันนี้หลายแห่งที่ได้รับคำชื่นชมและว่าเป็น best practice คือเป็นการประกอบกิจกรรมที่ เป็นแบบอย่างที่สามารถไปดูงานได้หลายแห่ง ทั้งหมดต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่ เกิดขึ้นในระบบสุขภาพของผู้สูงอายุ ซึ่งจริงๆและมีรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมาย ผมมาจบสุดท้ายตรงที่นี้ครับว่า เมื่อกรรมาธิการสาธารณสุขเห็นถึงการ ต้องมีการวางระบบสุขภาพ เพื่อรองรับสังคมในอนาคตแล้ว ก็ตั้งอนุกรรมาธิการขึ้นมาคณะหนึ่ง ซึ่งมีผมคือพลอากาศตรีนายแพทย์เฉลิมชัยเครืองามเนี่ยรับเป็นประธานอนุกรรมาธิการ ทำการศึกษา ทั้งระบบครบวงจร ชื่อว่าอนุกรรมาธิการ พิจารณาศึกษาระบบสุขภาพ สำหรับผู้สูงอายุรองรับสังคมสูงวัย ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ครับศึกษากันมาก็ย่างเข้าเดือนที่เจ็ดเดือนที่แปดละ ตอนนี้ เราได้เชิญหน่วยงานดูงานศึกษาหาข้อมูลต่างๆประชุมกันมาเกือบสามสิบครั้งได้ข้อมูลจากทุกหน่วยงานที่ดูแลหรือเกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คือกรมกิจการผู้สูงอายุ และ กระทรวงสาธารณสุขเช่นกรมการแพทย์กรมอนามัยกรมควบคุมโรค สปสช.สำนักงบประมาณ กรมบัญชีกลาง แล้วก็นักวิชาการทั้งที่ศึกษาทางด้านประชากรศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล เกี่ยวกับด้านโภชนาการ เกี่ยวกับเรื่องของการคัดกรองผู้ป่วยคัดกรองสุขภาพของผู้สูงอายุ กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ที่มีฐานข้อมูล Database ต่างๆแล้วก็ศึกษาเรื่องของนวัตกรรมที่จะเข้ามาช่วยดูแลผู้สูงอายุ นะครับเทคโนโลยีต่างๆเรื่องของระบบ telemedicine นะครับแพทยสภาสภาวิชาชีพต่างๆสภาพยาบาลสภาเภสัช สภาพยาบาลนี่เป็นต้นครับมีเยอะแยะมากมายหลายหน่วยงานสสส แล้วก็มูลนิธิต่างๆหน่วยงานต่างๆที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุ ล้วนก็มาให้ข้อมูลเราครบ เป็นว่าเราเกือบจบการศึกษาของเราแล้ว ในขั้นต้น แล้วก็เตรียมที่จะทำรายงานเป็นเล่มเพื่อเสนอ กรรมาธิการสาธารณสุขคณะใหญ่แล้วก็ ศึกษาแล้วศึกเสนอต่อ ที่ประชุมวุฒิสภาต่อไป เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนก็ทางกรรมาธิการสาธารณสุข ได้มีการสัมมนา ที่เกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุ มีการเชิญนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ผู้ที่มีประสบการณ์จริงใน การดูแลผู้สูงอายุภาคท้องถิ่นหรือชุมชน คือ ในระดับเทศบาล เป็นต้นนักวิชาการแล้วก็ อาจารย์จากมหาวิทยาลัยที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องผู้สูงอายุนะมาพูดคุยกัน เชิญประชาชนนักวิชาการภาคีเครือข่ายต่างๆที่สนใจและก็ เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ สสส ก็มาประชุมกันนะครับที่โรงแรมมิราเคิลก็มีผู้เข้าร่วมร้อยกว่าท่าน การประชุมก็สัมมนาก็ประสบความสำเร็จเราได้รับข้อมูล มีการซักถาม พูดคุยกันแล้วก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เป็นวิชาการเป็นภาคปฏิบัติ ซึ่งสามารถที่จะรวบรวมเป็นข้อเสนอแนะ ที่จะนำเสนอต่อผู้ปฏิบัติฝ่ายบริหารรัฐบาล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง นี่คือเป็นภาพรวมทั้งหมดเลยคือสถานการณ์ความเป็นมา และ สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เป็นปัญหา และสิ่งที่เกี่ยวข้องกรอบการปฏิบัติกรอบการศึกษา และก็กรรมาธิการสาธารณสุขก็เราก็จะ คุยกันเรื่องนี้ ในระยะต่อไป นะครับนี่คือเรื่องที่จะเล่าให้ฟัง สิ่งที่จะฝาก มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผู้สูงอายุจำเป็นจะต้อง เข้าถึงได้อย่างสะดวกรวดเร็วและทันต่อสถานการณ์ คือสิ่งที่เรียกว่า health literacy คือความรอบรู้ด้านสุขภาพ ตอนนี้มันมี fake news เกี่ยวกับเรื่องโน่นนี่นั่นเรื่องยาเรื่องสุขภาพเรื่อง สมุนไพรเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องอะไรต่างๆเยอะมากกว่าครึ่งของออนไลน์ที่ลงมาเนี่ย fake ทั้งนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุต้องเข้าถึง ข้อมูล ที่ถูกต้องทันสมัยตรงเวลารวดเร็วครบถ้วน คือสิ่งที่เรียกว่า health literacy นะครับเราก็มีการศึกษาเรื่องนี้แล้วก็ทำข้อเสนอแนะ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุต้องเข้าถึงออนไลน์หรือแพลตฟอร์มต่างๆที่สามารถให้ความรู้กับท่านได้ แล้วก็สามารถมีฟอนต์ในการสื่อสารติดต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ ผมเรียนครับว่าเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ได้มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ระหว่างกระทรวงต่างๆเจ็ดกระทรวง เป็นครั้งแรกนะครับ ที่มีการเซ็นกระทรวงที่ไม่ใช่พูดถึงมติครม.นะครับแต่นี่เป็นการเซ็น เอ็ม โอ ยู เลย ประกอบด้วยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงมหาดไทย กระทรวงดิจิทัลกระทรวงอวกระทรวงมหาดไทยหน่วยงานเจ็ดกระทรวงเนี่ยเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเพื่อที่จะยกพัฒนา ศักยภาพพัฒนากำลังคน ที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุขเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสี่หัวข้อ ต้องไป หาโครงการหาแผนงานปรับปรุงระบบการทำงานเนี่ยครับที่ผมจะฝาก สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยมีอยู่สี่ประเด็นคือ เขาเรียกว่า สี่ เอส ประกอบด้วย Social Participation คือการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในสังคม S ที่สองคือ Social Security คือส่งเสริมความมั่นคงปลอดภัย S ที่สามคือ strong health คือมีสุขภาพสุขอนามัยที่ดี นี่ครับที่เกี่ยวข้องกับเรา และ S สุดท้ายคือ Smart Digital and Innovation ที่ส่งเสริมเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรม ทั้ง สี่ S เนี่ยสำหรับผู้สูงอายุเนี่ย มีเจ็ดกระทรวงที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ผมก็ฝากแล้วกันครับว่าเจ็ดกระทรวงเนี่ย ท่านไปต่อยอดท่านไปทำให้เซ็น เอ็ม โอ ยู เมื่อเดือนมีนาครับ ทำให้มันประสบความสำเร็จ ทำให้เห็นรูปธรรมและท่านนายกไปเป็นประธานแล้วในการเซ็น เอ็ม โอ ยู นะครับ เซ็น เอ็ม โอ ยู กันแล้วอย่าให้มันอยู่ในกระดาษขอให้แปลงเป็นแนวทางแนวการปฏิบัติและเป็นงบประมาณ ในการที่จะ ยกระดับการพัฒนากำลังคน ตลอดช่วงวัย คือตั้งแต่เด็กถึงสูงอายุ ในส่วนที่เกี่ยวกับสูงอายุเนี่ยมี สี่ เอส ตอนที่ผมเรียนให้ทราบนี่แหละครับที่จะฝากว่า กระทรวงต่างๆนะท่านไปดู เอ็ม โอ ยู แล้วทำให้มันสำเร็จเรียบร้อย สิ่งที่จะฝากถึงประชาชนคือ ท่านตระหนัก แล้วก็ไม่ตระหนก ตระหนักคือท่าน ส่งเสริมสุขภาพอนามัยเพราะสิ่งที่ดีที่สุด เรารู้ว่าเมื่อเข้าสู่สังคมสูงวัยเนี่ย ปัญหาสุขภาพจะตามมา สิ่งที่ผมจะฝากประชาชนคือสิ่งที่เราเรียกว่า pre-aging คำว่า pre pre แปลว่าก่อน aging แปลว่าสูงวัยเพราะฉะนั้นก่อนถึงช่วงสูงวัยครับ ท่านต้องดูแลสุขภาพของท่าน อย่าปล่อยให้เจ็บป่วยเรื้อรัง อย่าปล่อยให้เจ็บป่วยและไม่ดูแลรักษา หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆบุหรี่ แอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงอาหารหวานมันเค็มลดหวานมันเค็ม ออกกำลังกายทำอารมณ์ให้แจ่มใส ต่างๆเหล่านี้เป็นต้น เพื่อ ท่านเตรียมตัวในระยะก่อนสูงวัยแล้วเมื่อเข้าสู่การสูงวัย ท่านก็จะเป็นผู้สูงวัยหรือสูงอายุ ที่มีความมั่นคงปลอดภัย แล้วก็สามารถเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณค่า ไม่เป็นภาระ ของครอบครัวและสังคม ครับนี่คือสิ่งที่ฝากเอาไว้ครับ